สวัสดีชาวเกมเมอร์นะครับ อยู่กับผมต้นรักเช่นเคยครับ วันนี้เราจะมาอยู่กันกับเกม Remember of Majesty นะครับสำหรับเกมนี้ก็จะเป็นเกมแนว MMORPG นะครับ ซึ่งสามารถเล่นได้บน พี ซี แล้วก็มือถือเลย เพียงแต่ว่าณตอนนี้เนี่ยมันน่าจะยังเปิดได้เฉพาะในเวอร์ชัน พี ซี นะครับ ก็ณตอนนี้เนี่ยเปิดทดสอบอยู่นะครับ เป็น beta นะทั่วโลกเลยด้วยนะครับ ในส่วนของไทยเราเนี่ยก็สามารถเล่นได้โดยที่ไม่ต้องเปิด วี พี เอ็น แต่อย่างใดนะครับผมลิงก์โหลดเนี่ยจะอยู่ใต้คลิปด้านล่างสำหรับคนที่สนใจ บรรยากาศตัวเกมก็เนี่ยครับ อันนี้เนี่ยจะเป็นหน้าเลือกตัวละครนะครับ ซึ่งผมจะเลือกเล่นเป็นในส่วนของนักเวทไว้นะครับอ่ะเดี๋ยวกดบวกเข้ามาตรงนี้นะนี่ครับผมเขาจะมีให้เราเลือกสามสายนะตอนนี้นะครับนี่เห็นป่ะก็จะมีในส่วนของนี่ครับดาบก่อนนะครับผมนี่นะดาบนะฮะแล้วทีเนี้ยมันจะมีอาวุธหลักแล้วก็อาวุธรองด้วยนะครับเราสามารถกด skip ตรงนี้มาได้เนี่ยอันนี้คืออาวุธหลักของเขานะครับก็จะเป็นดาบใช่ไหมนะครับต่อมาก็จะเป็นเนี่ยอาวุธรองเพิ่มเติมเข้ามานะครับสามารถที่จะถือได้นะครับเนี่ยถือมีดแบบนี้ก็ได้นะครับแล้วตรงเกมเนี่ยต้องบอกก่อนว่ามันจะเป็นเกมแนวแบบว่าของทางเกาหลีนะเป็นแบบพิมพ์นิยมเลยนะครับก็คือตัวละครเนี่ยจะมีแบบความ rare ของมันนะครับมีสัตว์เลี้ยงด้วยแล้วก็จะมีความ rare ของสัตว์เลี้ยงด้วยเช่นเดียวกันนะครับผมซึ่งคนเกาหลีเขาจะชอบประมาณนี้นะก็เปิดกาชาหาตัวละครแบบระดับ rare ระดับม่วงระดับแดงอะไรเงี้ยนะครับผมเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นเนี่ยเห็นไหมเปลี่ยนชุดได้นะครับอันนี้ยังธรรมดานะแล้วก็เปลี่ยนทรงผมได้นิดหน่อยนะครับคิดว่าถ้าเกิดเปิด Open Beta อาจจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงเข้ามาก็ได้นะครับก็รอดูต่อไปอันนี้ยังอยู่ในช่วง Beta อยู่เท่านั้นนะครับโอเคเดี๋ยวกดกลับมานะครับอ่ะต่อมาครับจะเป็นนักธนูนะครับผมนี่เลยอ่ะตัวนักธนูก็เหมือนกันครับก็จะมีอาวุธหลักก็จะเป็นธนูแล้วก็อาวุธรองก็ใส่ได้นะครับแบบนี้นะฮะอ่ะนี่ครับอันนี้ก็จะเป็นชุดของเขานะครับทรงผมอ่ะโอเคนะฮะแล้วก็สายต่อมานะครับอันนี้จะเป็นสายเวทก็คือเป็นสายที่ผมเล่นไว้นั่นแหละนะครับผมนี่เลยอ่าชุดอ่าทรงผมอืมแล้วก็อาวุธหลักของเขาแน่นอนครับก็จะเป็นคาถานั่นเองนะอ่ะแล้วก็อาวุธรองนะครับอาวุธรองเนี่ยก็จะเป็นแบบเอ่อเหมือนกันทุกสายนะนะครับสามารถใช้ได้นะครับผมตามนี้เนาะอ่าโอเคนะครับอุ้ยเดี๋ยวผมลองเอ่อกดตัวละครสักตัวให้ดูก่อนแล้วกันนะแล้วก็กด next มานะครับนี่ก็จะมีการแบบว่าเอ่อตั้งชื่อนะครับตั้งชื่อเสร็จแล้วก็กดเข้าไปข้างในตัวเกมได้เลยนะประมาณนี้ประมาณนี้นะครับโอเคทีนี้ก็เดี๋ยวกลับมาที่ตัวละครตัวนี้ที่ผมเล่นไว้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวเข้าไปดูบรรยากาศด้านในตัวเกมพร้อมกันเลยแล้วกันนะเข้ามาด้านในเกมเรียบร้อยนะครับบรรยากาศก็จะเป็นประมาณนี้เนี่ยเห็นไหมมุมกล้องเนี่ยต้องบอกก่อนว่ามันจะไม่สามารถหมุนได้นะครับคือมุมกล้องมันจะเป็นมุมกล้องแบบว่ากดลงแบบนี้นะก็คือดูได้แค่มุมเดียวนะครับแต่ว่าเราสามารถที่จะขยายเข้าขยายออกได้นะครับแบบนี้เนี่ยกดเข้ามาตรงนี้เห็นป่ะนี่ครับอันนี้คือไกลสุดอันนี้ก็คือใกล้สุดจะเป็นประมาณนี้นะครับจากที่ผมลองคือมันมันไม่มัน ทำอะไรไม่ได้แล้วในส่วนของมุมกล้องนะครับอืมโอเค ประมาณนี้นะ ต่อมาเนี่ยนะครับ มันจะมีในส่วนของ auto ก็คือให้เรากด auto farm ได้เลยนะครับ ตรงนี้แล้วก็จะมี auto ให้เราแบบว่าใส่ในส่วนของอุปกรณ์นะครับ รู้สึกมันจะมีแบบทั้ง A และ B ด้วยนะนะครับ เหมือนเปลี่ยนได้อะนะครับเดี๋ยวกดเข้ามาตรงนี้เห็นไหมเดี๋ยวตัวอุปกรณ์นะครับ แล้วก็สามารถที่จะมาทำการแบบว่ากดใส่ได้นะครับนี่อันนี้จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นการอัพ status นะครับ ตัว status เนี่ยจะได้มาทีละหนึ่งเวลาที่เลเวลเราอัพนะครับผมนี่ก็ของผมเป็นเวทใช่ปะผมก็จะมาอัพในส่วนของ int กับ Vit นะครับก็อัพให้มันเท่าๆกันแล้วกันนะครับ เพราะว่าผมเล่นมามันให้ผมอัพเท่าๆกันเว้ยก็ไม่รู้เหมือนกันนะแล้วแต่อันนี้แล้วแต่คนนะครับ อืมผมอัพไปนี่ครับเรียบร้อยเออก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ สามารถ reset ได้ด้วยนะอันนี้ก็ของที่สวมใส่อยู่นะครับในตัวผมเออประมาณนี้ต่อมาเนี่ยนะครับเขาก็จะมี quest ด้านบนเห็นไหมครับมี quest หลักแล้วก็ quest รองนะครับเราเอ่อถ้าเกิดว่า quest หลักเนี่ยกดไปนะครับมันก็จะมีให้เรารับ quest เนี่ยก็จะวิ่งไปรับ quest แล้วนะครับผมอืมส่วนการโจมตีเนี่ยเอ่ออย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าเกมแนวๆนี้คนเกาหลีเขาจะชอบ แล้วเวลาที่มันตี monster อะไรพวกนี้เนี่ยมันจะไม่มี damage ขึ้นมาเว้ยนะครับ damage จะไม่ขึ้นโชว์นะเออโอเคเนี่ยอ่ะเดี๋ยวกดมาที่ quest ก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะ damage จะไม่โชว์แต่มันจะขึ้นมาอีกแบบหนึ่งนะครับโอเคได้ของมานี่นะเดี๋ยวผมจะกดโจมตีอัตโนมัติให้ดูนะครับปั๊บแบบนี้เห็นไหม damage ไม่ขึ้นโชว์นะครับแต่มันจะขึ้นว่าเป็นแบบขึ้นมาเป็น critical ขึ้นมาเป็น good ขึ้นมาเป็นอะไรแบบนี้นะครับแทนนะครับนี่อันนี้คือการโจมตีนะครับแล้วเวลาที่เราตี monster เนี่ยแล้วก็จะได้เงินมาด้วยนะครับแล้วก็จะมีโอกาสที่จะได้ของ drop มานะครับผมแล้วก็ได้ อี เอ็กซ์ พี นะนี่อ่าตีไปประมาณนี้โอเคนะครับคร่าวๆเอาให้ดูคร่าวๆนะ quest ต่อไปทำอะไรวะอ่ะอันนี้ก็จะเป็นการ warp นะครับซึ่งการ warp แรกๆเนี่ยก็จะ warp ฟรีได้นะครับนี่ warp มาแล้วเห็นไหม warp ฟรี
시 읍을 구하셨나요?
อืมแต่พอหลังๆเนี่ยก็น่าจะต้องเสียเงินนะ
감사합 니다. 큰 도움이 되었습니 다.
นะครับเนี่ยมาคุย quest ต่ออ่ะไปไหนต่อเอาคุย
긴급 상황이에요. 두 분 모두 숨겨진 해안의 요새 로 이동하세요.
ปั๊บนี่นะครับ อ่ะ warp ไปต่อ นี่เอออ่าเกมจะเป็นประมาณนี้ส่วนตัวผมเนี่ยผมว่าผมชอบนะผมชอบเกมแนวๆประมาณนี้นะครับ
보다시 피 황제의 흔적 은 없고
อืม อนาคตถ้าเกิดมันแบบอุ้ยสามารถเอ่อเป็นเอ็น
알 수 없 는 힘으 로 빠르게 증식되고 있 어.
เอฟ ที ได้ก็คงจะดีนะนะครับแต่ว่าเดี๋ยวรอ Night Crow มาดีกว่านะครับ เอ็น เอฟ ที ตัวจ๋าเลยตรงนั้นนะครับไม่พลาดแน่นอนนะโอเคต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาดูระบบในส่วนอื่นๆกันหน่อยนะต้องบอกเลยว่าเกมมันเปิดให้เราเล่นแบบช่วง beta อยู่ใช่ไหมแจกโคตรเยอะทุกคนตอนแรกที่เข้ามานะฮะเขาจะมีแจกอันนี้ด้วยเป็นเป็นตั๋วนะครับตั๋วแปลว่าให้เราไปสุ่มหาตัวละครสุ่มหาสัตว์ได้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมมาดูอันนี้ก่อนเนี่ยกดเปิดไปนี่นะครับมันจะแจกมาเป็นแบบนี่อย่างนี้ฮะแล้วเราก็กดสุ่มได้นี่ผมได้ตัวละครมาแล้วอ่ะตัวสีเขียวนะครับแล้วก็เนี่ยจะแจกมาแบบนี้อ่ะมาดูอันนี้จะเป็นเอ่อตัว guardian ตัวสัตว์ก่อนนะครับกดเปิดไปปึ๊บ นี่มันจะแจกเป็นแบบเนี่ยทีละอันสองอันแต่ตอนแรกนะครับมันจะแจกมาเป็นสิบเลยนะครับแล้วกดเปิดหนึ่งครั้งจะเปิดได้อย่างนี้เลยครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดจะเปิดได้สิบเอ็ดใบนะครับซึ่งเราก็มาลุ้นกันเอาเองว่าเราจะได้ตัวม่วงหรือเปล่าอะไรแบบนี้รู้สึกสูงสุดเนี่ยจะมีถึงตัวแดงมั้งนะครับเนี่ยกดเปิด Open ปั๊บอ่ะอันนี้ผมไม่ได้อะไรนะครับผมจะเปิดต่อมันก็กดตรงนี้ ปั๊บเปิดไปนี่เห็นไหมมีคนเปิดได้ม่วงอยู่เห็นไหมฮะ ปั๊บแต่ผมได้สัตว์ม่วงมาแล้วนะนะครับผมตัวหนึ่งแต่ว่าตัวละครเนี่ยไม่ม่วงเว้ยแต่รู้สึกระดับสูงสุดเนี่ยจะเป็นแดงนะนะครับ นี่กดเข้ามา นี่อันนี้เปิดตัวละครแล้วนะครับมาลองดู ปั๊บ ไม่มีหาอะไรเลยมีแต่เขียวนะเอาไปปึ๊บมีม่วงไหมอุ้ยอุ้ยนี่นี่นี่อันนี้น่าลุ้นนะครับอันนี้น่าลุ้นอาจจะเป็นน้ำเงินหรือม่วงก็ได้นะครับกดเปิดไป ปั๊บเปิดอีกรอบหนึ่ง ปึ๊บนี่น้ำเงินครับ ไอเวนเอ้ยอ่ะต่อมาครับอันนี้รู้สึกว่าอันนี้เนี่ยจะเป็นเอ่อ monster แบบเป็นอิบเป็นการ์ดหรือเปล่านะฮะผมพูดไม่ถูกอ่ะเนี่ยมันจะมาช่วยเพิ่มเอ่อค่าความสามารถเพิ่มเติมให้นะครับอย่างนี้แล้วก็มาเปิดเอานะทีนี้พอเราเปิดเสร็จแล้วเนี่ยเราก็กดขยายเข้ามาตรงนี้แล้วเราก็มาดูครับ อ่าอันนี้เนี่ย Monster Book นะครับไอที่ผมเปิดมาเมื่อกี้นะครับอันนี้จะเป็นแบบว่าไอตัวการ์ดแบบนี้ครับเอามาใส่ นะครับผมอืมแล้วมันจะมีแบบว่ากดรับของรางวัลได้เวลาที่เราเอ่อได้มาเพิ่มเติมอ่ะนะนะครับอันนี้จะเป็น Monster Book นะแล้วก็จะมีอีกส่วนหนึ่งก็คือจะเป็น Guardian นี่ครับ Guardian ก็คือที่สัตว์เลี้ยงนั่นแหละที่เปิดมาได้ก็คือผมมีตัวม่วงอยู่ตัวหนึ่งนะครับแล้วก็อีกสองตัวก็จะเป็นตัวแบบสีนี้นะครับสีน้ำเงินเนาะและอันนี้เนี่ยเราจะสามารถทำการแบบว่ารวมมันได้เว้ยเนี่ยกดเข้ามานี่ครับกดรวมแบบนี้ อ่ะก็จะมีโอกาสได้ตัวที่มันระดับสูงขึ้นมานะครับเนี่ยปึ๊บไปเห็นไหมฮะประมาณนี้แล้วก็รวมไปเรื่อยๆครับ นี่ ปั๊บ กดเปิดรวมไปจนกว่าจะหมดอ่ะนะครับนี่อ่ะอันนี้ก็อาจจะได้แบบระดับที่เป็นสีน้ำเงินเพิ่มขึ้นนะครับนี่ แต่ผมไม่ได้ว่ะไอ้เหี้ย ได้ไหมล่ะเพื่อน ไม่ได้โอ้โหเอ้ยเออแนะนำว่าใครที่มีอีเมลเยอะๆนะครับสมัครไปเถอะนะฮะ สมัครไปเผื่อได้แบบลุ้นเอาตัวม่วงมาเล่นขำๆนะครับเพราะว่าเกมนี้มันจะเปิดแค่สามวันเท่านั้นเองนะเปิดตั้งแต่เมื่อวานยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้านะครับแล้วก็หมดแล้วนะครับผมนะมันให้แบบ test แค่แป๊บเดียวนะแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นตัวละครนะครับเนี่ย costume เห็นไหมตอนนี้ผมมีตัวสีน้ำเงินสองตัวละก็ลองดูนะครับว่าเออเราต้องการความสามารถไหนอันนี้ movement speed นะครับบวกหกแล้วก็มี critical hit สามเปอร์เซ็นต์ ก็มาดูครับอันนี้น่าจะโอเคกว่าป่าวะเอ่อ attack speed สามสิบนะ อืมน่าจะดีกว่านะครับเรามาดูได้นะครับเนี่ยเอ่อตัวใช่ไหมเนี่ยตัวระดับธรรมดาระดับที่สูงขึ้นมา อ่าระดับสีน้ำเงินที่ผมมี แล้วก็สีม่วงนี่อันนี้คือสีม่วงนะ ถ้าเราได้ แล้วสูงไปกว่านั้นอีกนะครับเนี่ยสีแดงเห็นไหม Attack Speed กระจุยกระจายมากนะครับ แต่ผมไม่แน่ใจว่าเราสามารถเปิดได้เจอตัวแดงหรือเปล่า ไม่ชัวร์เหมือนกันนะครับเนี่ยกดมา นี่ครับ อันนี้ก็ระดับสูงสุดสีทองเลย น่าจะต้องเอาสีแดงมารวมกันนะครับ ผมจะได้มาตัวหนึ่งเนี่ยประมาณนี้นะฮะเออนะ ทางเกาหลีเขาชอบอะไรประมาณนี้นะนะครับผมโอเค ส่วนระบบต่อมานะครับ ก็แน่นอนครับมีระบบยัดสมุดด้วยนี่อันนี้ ระบบยัดสมุดก็คือของที่เราได้มาใช่ไหมที่เราไม่ไม่จำเป็นต้องใส่อ่ะแล้วก็เอามายัดสมุดก่อนนะครับ พอยัดสมุดเต็มหมดแล้วเสร็จแล้วนะครับ เราไม่รู้จะเอาไปทำอะไรแล้ว เราสามารถเอามาขายที่ตลาดกลางได้ นี่ แน่นอนว่าจะมีตลาดกลางด้วยเห็นไหมเนี่ยแล้วก็สามารถที่จะเอามาวางขายได้ แต่ว่าการวางขายเนี่ยจะต้องวางขายได้ตอนเลเวลสามสิบนะ เห็นไหมครับ จะเปิดตอนเลเวลสามสิบเราถึงจะวางขายของได้ นะฮะ ของอื่นๆก็มันน่าจะมีสัญลักษณ์ขึ้นอยู่นะครับ ในส่วนของพวกอุปกรณ์สวมใส่ เวลาที่เรากดเข้ามาเนี่ย ถ้าเกิดขายได้มันก็จะขึ้นตรงนี้ประมาณนั้นนะครับผม อืม ทีนี้อุปกรณ์อ่ะเปิดหน้าอุปกรณ์แล้วใช่ไหมแล้วกดเข้ามาตรงนี้ครับ เราจะสามารถทำการแบบว่าตีบวกอุปกรณ์ได้นี่ครับ ปั๊บใส่เข้าไป นี่ตีบวกอุปกรณ์เห็นไหมกลายเป็นบวกเจ็ดเฉย อันนี้น่าจะเป็นแบบประมาณว่าเอ่อระดับที่มันปลอดภัยนะบวกเจ็ดแต่ถ้าจะบวกแปดเนี่ยเริ่มจะไม่ปลอดภัยแล้วนะครับอ่ะลองดู ปั๊บอันนี้ติดไหม อ่ะติดนะครับติดติดโอเคนะครับผมได้บวกแปดมาแล้วพอดีกว่านะครับยิ่งสูงยิ่งเปอร์เซ็นต์ในการติดลดลงนะครับผมอันนี้คือผมบวกให้ดูแบบคร่าวๆนะฮะแล้วก็ต่อมาก็จะมีในส่วนของระบบ craft นะครับระบบ craft นี่อันนี้ อ่าเราสามารถที่จะเอามาทำการ craft ไม่แน่ใจว่า craft แล้วได้เป็นอะไรนะนี้นะครับผมลองดูผม craft เลยแล้วกันนะ craft ให้ดูเลยนะครับใช้เงิน ห้าหมื่น อันนี้ก็ได้จากการทำ quest อะไรต่างๆมานะครับมันมีให้มา ปั๊บ ปั๊บติดไหม ปึ๊บมันคืออะไรวะ เป็นใบอะไรไม่รู้อะ craft แล้วนะครับผมเรียบร้อยแล้วก็มีอันต่อมาก็จะเป็นอันนี้ครับนี่ craft แหวนได้ นี่ครับอ่าอันนี้เนี่ยผมจะบอกว่าเป็นอุปกรณ์ที่มันจะ drop จากพวก monster ต่างๆนะครับเป็นอีเวนท์ที่จะให้เรามา craft ของแต่ว่าเราก็เลือกเอาได้นะว่าเราจะ craft เป็นเอ่อแหวนหรือเปล่าแล้วก็จะ craft เป็นอันนี้ได้ไหมเนี่ย อันนี้ใช้ยี่สิบกับเงินเอง หนึ่งพัน นะครับถ้าเกิดว่าคุณฟาร์มทั้งวี่ทั้งวันเนี่ยคุณก็มีโอกาสที่คุณจะสามารถที่จะมาทำการ craft ไปเจ้านี้ได้หนึ่งอันแล้วก็จะเปิดได้เอ่อสิบเอ็ดตัวนะครับอืมที่ผมเปิดให้ดูเมื่อกี้นี้นะครับเอาไว้เอาไว้มาลุ้นตัวละครที่เป็นระดับสีม่วงอะไรก็ว่าไปนะครับแต่สีแดงผมไม่แน่ใจว่าจะมีโอกาสได้หรือเปล่านะฮะเออเนาะโอเคแล้วก็มีอะไรอีก มีเอ่อนี่ของพวกนี้นะครับก็จะมีแจกเรื่อยๆนะฮะกดเปิดไปได้ยามาอันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์สวมใส่นะครับที่มันจะสุ่มมาให้เรา นี่ฮะอืมแล้วก็ลองมาเปิดดูเอานะครับเราอยากจะใส่อันไหนแล้วก็ลองกดดูว่าเอ่อของที่เราใส่อยู่กับไอ้ที่อย่างนี้เนี่ยอันไหนเราต้องต้องการความสามารถอะไรนะครับผมอืมเนาะเอ่อแล้วก็กางเกงผม เฮ้ยผมไม่มีกางเกงสีเขียวเวรกรรมอ่ะไม่เป็นไรนะเล่นไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ได้เองนะครับระบบตัวเกมก็จะมีประมาณนี้ส่วน skill เนี่ย skill นะครับก็คือได้จากการแบบว่าเอ่อไปทำการ drop เอาจาก monster นะครับผมไม่แน่ใจว่าซื้อในร้านค้าได้หรือเปล่าอันนี้น่าจะได้หรือเปล่าวะ มันไม่มีอ่ะเนี่ยมันไม่มีให้เราไปแล้วก็รู้สึกว่าจะ craft ได้ด้วยนะครับผม ลองดูดินี่มาตรง craft เห็นไหมครับแต่ว่า craft เนี่ยต้องใช้เจ้านี้ด้วยนะหาจากไหนวะเนี่ย มันไม่ได้มีบอกด้วยดิว่าหาจากไหนอะนะครับ เนี่ยกดไม่มีอะไรเลยไม่มีบอกอะไรเลยนะฮะก็มา craft ตรงนี้ก็ได้นะครับมันจะมีที่ให้ craft อยู่เนาะนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ skill ส่วนต่อมาก็คืออันนี้ครับอันนี้ก็จะเป็นแบบว่ามาเพิ่มความสามารถให้กับตัวอุปกรณ์ของเราเนี่ย ใช้เจ้านี้ด้วยนะนี่ครับไอ้ตัวนี้ อันนี้ผมลองเพิ่มให้ดู เอ่อ อันไหนดีอันนี้ละกันอ่ะกดไปนะครับนี่แบบนี้ ปั๊บเห็นไหม มันจะช่วยเพิ่มความสามารถให้กับอุปกรณ์ของเรานั่นเองนะครับเออแค่นี้แหละนะครับผมนี่กดเชงไปเนี่ยเปลี่ยนมานะครับเปลี่ยนความสามารถอุปกรณ์ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราอยากจะได้อะไรนะครับผมพอกดใส่เข้าไปแล้วแล้วก็กดเชงตรงนี้นะครับว่าจะเปลี่ยนความสามารถให้นะครับ อ่าโอเคต่อมาก็เอ่อ มี dungeon ด้วย dungeon นี่ครับ dungeon ลงได้แล้วนี่หว่านะครับก็ลองมาดูนะว่าเราอยากจะลง dungeon ไหนอันนี้ผมยังไม่พาไปดูแล้วกันก็ลองมาดูเองนะครับเนี่ย dungeon มีหลายอันนะฮะเออแล้วก็ส่วนต่อมาก็คือเนี่ยครับอีกสี่อันนี้เนี่ยจะเปิดตอนที่เกมเปิด Open Beta แล้วนะครับแล้วก็จะมีกิลมีเอ่อเพื่อนมี พี วี พี ด้วยนะครับส่วนของที่จะแจกเนี่ยจะแจกในนี้ซองจดหมายนะครับก็มาดูในซองจดหมายได้นะครับซึ่งผมกดรับไปแล้วอย่างที่บอกไปว่าแจกโคตรเยอะนะคุณก็มาลุ้นเอาเองว่าคุณจะได้ตัวม่วงบ้างหรือเปล่านะครับไม่ว่าจะเป็นตัวละครแล้วก็พวกสัตว์ต่างๆนะครับ โอเคเดี๋ยวกดดูให้หน่อยแล้วกันนะฮะปั๊บ warp ไป นี่จัดการ monster นะครับนี่โจมตี monster เห็นไหมประมาณนี้แหละ โชคดีก็จะมีของ drop มาให้เราอะไรประมาณนี้นะครับแล้วเราก็ไปสุ่มเอาว่าของที่เป็นกล่องนะมันจะเป็นกล่อง drop มาก่อนนะครับแล้วเราค่อยไปกดสุ่มเปิดอีกทีหนึ่งว่าไอในกล่องนั้นน่ะเราจะได้ของอะไรมันก็จะมีระดับความแรงของม่วงก็มีโอกาสที่จะ drop มาให้เราได้นะครับก็คือต้องเปิดกล่องก่อนใช้ดวงเอานะฮะ นี่ เออยังไงก็สำหรับใครที่ว่างๆนะครับเดี๋ยวผมจะมา stream เกมนี้ด้วยนะก็รอดูตอน stream ได้นะครับอืม ก็ต้องรีบ stream นิดนึงเนื่องจากว่าอะไรอะเกมมันเปิดเปิดแค่ไม่กี่วันไงมันเปิดเอ่อแบบให้เรามา test beta เฉยๆนะครับไม่แน่ใจอีกเหมือนกันนะว่ามันจะเต็มไหมนะครับเพราะฉะนั้นใครที่เห็นคลิปนี้แล้วก็รีบๆหน่อยละกันนะครับอืมลองรีบไปเล่นกันดูนะ เออนั่นแหละ คลิปนี้ก็เอาเท่านี้แล้วกันนะ อืมอันนี้ก็จะเป็นแบบว่าที่ผมพาเข้ามาดูแล้วเนาะมาอัพค่า status นะครับอันนี้ก็จะเป็นตัว skill นะครับผมอืมอันนี้ก็จะเป็นความสามารถโดยรวมทั้งหมดที่ที่มันมีมาบอกให้กับเรานะฮะ ส่วนระบบอื่นๆนี่ยังไม่มีอะไรนะครับ ตรงนี้ช้อปปิ้งตรงนี้เนี่ยนะครับจะเปิดตอน Open เหมือนกันนะครับ Open Beta นะตอนนี้ไม่เปิดเสียดายมากนะถ้ามันเปิดเนี่ยก็จะได้แบบซื้อคงซื้อของซื้ออะไรมาใส่บ้างนะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าเอ่อ achievement นะครับนี่ความสำเร็จ อ่ะมากดรับไปแค่นั้นแหละนะครับ จบอืมไม่มีอะไรแล้วจริง ๆ นะครับ แล้วตอนนี้ส่วนจะให้มัน auto อยู่ตรงนี้เลยก็กด auto ตรงนี้แหละแค่นั้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการสแกนอะไรหรือเปล่านี่ครับสแกนคนกับเอ่ออันนี้อะไรวะ น่าจะเป็นแบบ เอ่อกดบอกว่าจะให้มันตีตัวไหนนะครับอันนี้ก็จะเป็นเก็บของ จบเลย ด้านล่างก็คือถ้าเกิดเรามี skill แล้วก็เอามาใส่ตัว skill ก็เนี่ยกดแบบนี้นะครับ กดขึ้น อันนี้คือไม่ใช้แล้วนะ ถ้าเกิดจะให้มันใช้อัตโนมัติเดี๋ยวต้องกดลง นี่ครับแบบนี้ เออ นั่นแหละ นั่นแหละ อ่ะ เท่านี้แล้วกันนะ ไว้ยังไงเดี๋ยวไว้เจอกันนะครับ เออ นะ คลิปหน้าจะมาแนะนำเกมอะไรก็รอติดตามนะครับ ไปก่อนแล้ว บ๊ายบายครับ สวัสดีทุกคนครับผม